อ่าวันนี้ครับ จะพามาทำการ หล่อท่อนะฮะท่อที่ผมซื้อมานะฮะแล้วก็เอามาซ่อมนะฮะซึ่งผมก็หล่อไว้หลาย หลายท่อแล้วนะนู่น เราจะมาทำการซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทำการไล่ฟองอากาศออกนะครับผม นี่น้ำมันจะดันขึ้นมาน้ำบริเวณที่มันเกาะขอบลวดนะ
Okay.
ก็จะดันขึ้นมานะครับ น้ำที่ดันขึ้นมานะมันจะเกาะบริเวณขอบลวดแล้วมันก็จะไปเกาะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะทำให้ท่อนะมันจะทะลุนะฮะท่อมันจะซึม ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม อ่าวันนี้ครับ จะพามาทำการ หล่อท่อนะฮะท่อที่ผมซื้อมานะฮะแล้วก็เอามาซ่อมนะฮะซึ่งผมก็หล่อไว้หลาย หลายท่อแล้วนะนู่น ครับเดี๋ยวพามาดู นะ ท่อท่อก็ปกติดีครับเราซ่อมให้มันเรียบร้อยแล้วนะซ่อมเรียบร้อยแล้วนะเป็นท่อกระถางครับผม ท่อกระถาง เอาไว้ใส่ตีนเสาก็ได้นะผม
Okay.
ก็จะเป็นท่อ ที่มีความกว้างอยู่ที่ วัดวันนั้นนะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบนะ ห้าสิบหรือหกสิบนี่ก็จำไม่ได้แล้วนะ แต่ความสูงนะสี่สิบนะครับผม
Okay.
ก็ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาหล่อตัวนี้แหละนะครับผม หล่อ ท่อตรงนี้นะครับผมนี่ ก็แกะออกแล้วนะผม เป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็หล่อกันนะตัวนี้จะมีลวดด้วยครับผมใช้วงลวดนี้นี่นี่วงลวดตัวนี้ นะ วงลวดปอกท่อนะครับผมนี่ตรงนี้นะ วงลวดปอกท่อที่ใช้อ่า ใส่ในท่อแปดสิบคูณห้าสิบนะท่อวงบ่อซีเมนต์นะท่อตรงนู้นนะ ท่อตรงนู้นแหละนะครับ ก็เราจะมาทำการหล่อให้ทุกท่านได้ดูนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็มาแกะแบบดูว่าความเรียบร้อยจะเป็นยังไงนะ เรามาดูความเรียบเนียนของมันนะครับผม ก็หลังจากที่ทำการประกอบเสร็จนะฮะก็จะประมาณนี้นะ ตัวเช็คความเรียบร้อยนะผมข้างในก็ไม่มีรอยอ่าห่างรอยอะไรนะ ที่น้ำปูนจะไหลออกนะครับตรงนี้เราก็ซ่อมนะฮะซ่อมใหม่นะ ตรงนี้ปกติมันมันจะเป็นเหล็กโดนทุบแล้วมันจะบี้ออกมานะแล้วก็ทำการเจียปาดแต่งออกนะครับ
Okay.
ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ก็ต่อไปเราก็จะทำการ เอาปูนนะฮะมาเทลงนะครับผม ก็จะเป็นยังไงจะมาติดตามชมกันนะครับผม ก็หลังจากทำการเทปูนเสร็จแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้นะแต่ผมจะยังไม่ทำการปาด ปาดแต่งหน้าฮะปาดแต่งหน้าเพราะว่า เราจะมาทำการซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อทำการไล่ฟองอากาศออกนะครับผม
Okay.
ลักษณะนี้นะฟองอากาศที่เป็นอ่า นะเป็นคลื่นที่มันจะจับอยู่บริเวณขอบลวดด้านบนนะมันก็จะจับอยู่บริเวณนี้นะมันก็จะเป็นฟองอากาศเป็นตามดตาแมงนะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟองอากาศเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ทะลุนะ
Okay.
ถ้าถ้าเราไล่ไม่ดีมันก็จะเป็น น้ำที่ดันขึ้นมานะมันจะเกาะบริเวณขอบลวดแล้วมันก็จะไปเกาะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะทำให้ท่อนะมันจะทะลุนะฮะท่อมันจะซึม ถ้าเราไปขังน้ำหรือเลี้ยงปลาหางนกยูงพวกเนี้ยถ้าท่อรุ่นนี้นะ เอาไปเลี้ยงปลาหางนกยูงมันก็จะอัดไม่อยู่นะเราต้องทำการ อะไรฟองอากาศออกดีๆนะบริเวณขอบนะฮะ
Okay.
ขอบด้านข้างนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะผม ก็เสร็จแล้วเราผมจะ ทำการ ปาดแต่งนะฮะแล้วก็ทำการเก็บ งานทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ปล่อยให้มันแห้งไปสักสิบนาทีนะฮะผม ก็ ดูนะฮะ ดู ว่ามันจะใช้ได้หรือยังนะนี่ครับคือสามารถ แย่ๆลงได้ก็สามารถปาดแต่งได้เลยนะ ต้องไล่ฟองอากาศจากขอบอีกนะครับผมทำอย่างนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะทำให้ท่อมันเรียบเนียนนะ
Wow.
นะก็ทำอย่างนี้ ลูบข้างๆไปนะลูบข้างๆแกนแกนแกนข้างในนะ แล้วก็แย่ๆมันลงนะครับ ทำให้มันสุดท่อนะฮะรอบท่อเลยนะครับ นี่ครับน้ำมันจะดันขึ้นมาเห็นไหม นี่ นี่น้ำมันจะดันขึ้นมาน้ำบริเวณที่มันเกาะขอบลวดนะ ก็จะดันขึ้นมา
Okay.
นะครับ หลังจากที่ทำการ อ่า จิ้มแล้วก็แย่ๆท่อเสร็จแล้วแล้วก็ เคาะนะครับเคาะนะเคาะไล่ฟองอากาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เคาะให้รอบเลยนะ ก็จะเห็นว่า บริเวณข้างในมันก็จะมีปูนนะฮะน้ำมันซึมขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปาดแต่งหน้าไปอีก นะครับครั้งหนึ่งเลยนะ นี่ครับ ปาดแต่งหน้าให้มันเรียบไว้เลยนะ ปูนส่วนเกินแล้วก็ขูดออกนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ ทุกท่อนะครับผมที่เป็นวงบ่อซีเมนต์นะ ถ้าอยากให้มันเรียบเนียนนะครับผม ประมาณนี้ครับ ปาดแต่งไปเรื่อยๆครับ นี่ เอาให้เรียบเลยนะเอาให้หินมันลงนะ แล้วก็ให้ปากมันเสมอกันนะครับ
Okay.
แล้วเราก็จะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะ ตอนที่มันเซ็ตตัวแห้งมากกว่านี้นะแล้วก็จะมาทำการ ปาดแต่งอีกรอบหนึ่งนะให้เรียบเนียนลงนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะผม ท่อมันก็จะเรียบเนียนแบบที่ผมถ่ายให้ดูนะเป็นแบบนั้นแหละ นะครับผมเรียบเนียนไม่มีรู รั่วนะรูฟองอากาศก็มีเล็กน้อยนะแต่ว่าเป็นฟองอากาศที่ไม่ทะลุ อีกฝั่งนะ
Okay.
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูให้จนจบนะเพราะว่า ตัวอย่างก็มีแล้วนะเทคนิคทุกอย่างผมก็บอกไว้แล้วนะ ทำแค่นี้ก็คือจบแล้วแล้วก็ถ้าอยากให้มันเรียบอีกก็ทำการเอาเกียงนะฮะมาปาดแต่งอีกรอบหนึ่งบริเวณปากมันนะก็จะ เรียบลงไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ